ดาบฆ่า
เดี๋ยวพี่เมย์ดาบพิฆาตอสูรมันเกี่ยวกับอะไรลองพูดก่อน
ดาบฆ่าอสูรมัน และคุณฝ่ายยาแล้วก็ ฆ่าอสูรน่ะแล้วก็ตาย
เหรอแล้วมันมีชื่ออะไรมั่งอะ เนอะไร เนโกจัมอะไร
มันไม่ถูกแล้ว
อะไรล่ะ มันชื่ออะไร
เออ ยังไม่รู้เลย
อ้าวได้ดูหรือยังเนี่ยเมื่อกี้ยังพูดว่ามีอะไรต่อมีอะไรอยู่
เขายังไม่เจอเลยอ่ะ
อ้าวเหรออย่างนี้ก็แสดงว่าไม่มีข้อมูลจริงใช่ไหม
จริงแล้ว
อ่า
ทันจิโร่เซนเนอร์เธอ
อือหือ
แล้วก็ยังต่อ
ทำไมมันต้องคาบไม้ไผ่เดี๋ยวไม่เข้าใจอ่ะ
ก็เนซึโกะมันเป็นอสูรไงเดี๋ยวมันกินเนื้อเดี๋ยวมันกินคนคือจริงๆอ่ะ
อืม
เออจริงๆอ่ะ
เมทัลไม่รู้เรื่องอะไรเลย